มาครับพี่ๆวันนี้พามารู้จักอีกรุ่นหนึ่งดีกว่าสำหรับกล่อง Tactix นะครับตัวนี้บอกเลยว่ามันสุดเป้งสุดจ้าบเลยนะครับตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า Load Up นะครับพี่ๆความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือมีการถอดก้านข้างหลังได้นะครับถอดออกไปเลยนะครับเวลาเราจะจัดเก็บขึ้นลงขึ้นรถอะไรเนี่ยก็บอกเลยว่าสะดวกสบายแล้วก็กลับเอามาใส่ได้นะทีนี้มาดูภายในสักนิดสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับก็มีซีลยางกันน้ำกันฝุ่นมาให้ด้วยนะครับก็บอกเลยว่าทำดีทำถึงจริงๆนะครับแล้วก็ที่พิเศษเลยคือระบบ stack ของเขาครับเป็นแบบ stack ไวนะครับวางกดปุ๊บล็อกได้เลยแล้วก็เวลาจะยกก็มีการกดปลดล็อกเพื่อยกขึ้นไปใช้งานนะครับภายในของเขาก็โอ้โถกว้างขวางนะครับทีนี้ไปดูความพิเศษเขาอีกจุดนิดนึงนะเขาเนี่ยยังสามารถแต่งเพิ่มได้ก็คือสามารถซื้อตัวเสริมที่เป็นตัวฝาใส แล้วก็ยังมีตัวฝาใสที่มันเป็นแบบ stack ข้างบนได้นะครับก็คือเป็นระบบแบบstack ไวนะครับสมมุติว่าเราอยากจะยกไปแบบอันเดียวงานเล็กเว้ยอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยครับก็สามารถยกออกไปได้แล้วก็กลับมา stack ที่เดิมนะทีนี้ผมจะพาไปดูว่าไซส์เนี่ยมันเป็น full size เนี่ยที่มันเป็นขนาดไหนนะครับวันนี้ขออนุญาตเลยนะเผื่อพี่ๆหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันขนาดประมาณเท่าไหร่แล้วมันเมื่อวางใกล้ๆกับแบรนด์ระดับโลกเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงนะครับก็ต้องให้พี่ๆได้พิจารณาดูกันเองเลยนะครับว่าเอ้ยมันก็มีความที่ดูทันสมัยอยู่นะส้มกับเหลืองก็ไปด้วยกันได้นะบางทีลูกพี่สีเหลืองนะครับลูกน้องสีส้มส่วนลูกค้าสีแดง ก็เข้าท่าอยู่นะครับก็ลองไว้พิจารณาครับพี่ๆสำหรับกล่องเครื่องมือที่หล่อเท่ขนาดนี้ในราคาที่โคตรจะประหยัดรับรองว่าจัดไปบ้านไม่ร้าวฉานอย่างแน่นอนนะครับและก็แน่นอนนะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นเจ้าของก็พบกันได้ที่ Hardware House ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับแล้วแต่ตามสะดวกส่วนใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปก็เดี๋ยวผมทิ้งไว้ตามช่องทางธรรมชาติด้านซ้ายล่างให้กันแล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ